วันนี้เราจะมาดูหลักไวยากรณ์ในหนังสือมินนาโนะนิฮงโกะบทที่สิบกันแล้วครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาขึ้นหลักไวยากรณ์ของบทที่สิบกันแล้ว แต่เมื่อวานอย่างที่บอกว่าง่วงมาก เพราะว่ากินยา เหมือนเป็นยาช่วยให้นอนหลับนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นอนไม่เป็นเวลา แล้วไปหาหมอมา หมอก็บอกว่าเนี่ยอย่าเล่นเกมก่อนนอนหนึ่งชั่วโมงนะ แล้วก็ให้นอนให้เป็นเวลาด้วยก็ อืม โอเค เดี๋ยวจะพยายามครับ ก็เลยกินยาเข้าไปแล้ว แล้วก็ง่วงทั้งวัน วันนี้ง่วงทั้งวันเลย วันนี้ตอนนี้ก็ยังง่วงครับ แต่คิดว่าน่าจะพออัดพอดแคสต์ไหวก็เลย อัดแล้วเดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้วครับ แล้วในวันนี้เราจะมาดูหลักไวยากรณ์เอาแค่ครึ่งเดียวก่อนละกันเนาะ เพราะว่ามันเยอะมาก แล้วก็อาจจะต้องอธิบายเยอะนิดนึง ก็เลยขอแบ่งเป็นสองตอนเนาะ มาเริ่มกันที่ไวยากรณ์ที่หนึ่งครับ คำนามกะอาริมัส หรือว่าคำนามกะอิมัส อ่า เรายังจำได้ไหมคำว่าอาริมัสกับอิมัส ทั้งสองคำนี้แปลว่ามี แต่ว่าใช้ต่างกัน อาริมัสคือใช้กับ สิ่งที่ไม่มีชีวิต แต่ในที่จะอธิบายว่าใช้กับสิ่งที่เคลื่อนที่ไม่ได้ แล้วก็อิมัสจะใช้กับสิ่งที่มีชีวิต หรือว่าในนี้เขาจะอธิบายว่าใช้กับสิ่งที่เคลื่อนที่ได้ อ่ะ มาดูกันครับ รูปประโยคคำนามกะอาริมัสหรือว่าคำนามกะอิมัสเนี่ย เป็นรูปประโยคที่แสดงถึงการมีหรือว่าอยู่ของสิ่งของหรือว่าบุคคลครับ แล้วสิ่งของหรือบุคคลในประโยคแบบนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคไปเลย โดยจะใช้คำช่วยกะ เพื่อชี้ว่าเป็นประธานตัวนี้ อันนี้อาจจะไม่เหมือนกับที่เราเรียนมาที่ผ่านมาเลยคือมักจะใช้ว่า วะใช่ไหมครับ แต่ว่าคำช่วยวะเนี่ยที่จริงใช้บ่อยน้อยกว่ากะนะ เพราะว่าคำช่วยวะเนี่ยที่จริงมันจะเป็นการเกริ่นถึงสิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้ว คือทั้งสองฝ่ายทั้งผู้พูดแล้วก็ผู้ฟังเนี่ยรู้ว่ากำลังเอ่ยถึงอะไร ส่วนกะเนี่ยจะเหมือนกับพูดลอยๆขึ้นมาว่า พูดเป็นครั้งแรกขึ้นมา เอ่ยขึ้นมาลอยๆเป็นครั้งแรก ไม่ได้เฉพาะเจาะจงอะไรก่อนหน้านี้ แต่ถ้าพูดใช้กะแล้วครั้งต่อไปจะใช้วะได้ อันนี้เดี๋ยวอธิบายอีกรอบหนึ่งตอนที่เจอคำช่วยวะนะครับ ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าอาริมัสกับอิมัสใช้ไม่เหมือนกันนะ อาริมัสใช้กับสิ่งที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ก็จะได้แก่สิ่งของต่างๆ พืช และก็สถานที่ครับ มาดูตัวอย่างกัน คอมพิวเตอร์がありますคอมพิวเตอร์がありますแปลว่ามีคอมพิวเตอร์ แต่ว่าคอมพิวเตอร์สมัยนี้ใช้เป็นโน้ตบุ๊กกันซะส่วนใหญ่เนาะ โน้ตบุ๊กมันก็พกไปไหนมาไหนได้ แต่ว่ามันเคลื่อนที่เองไม่ได้นะ อย่ามาหัวหมอ <laughs> บอกว่ามันเคลื่อนที่ได้ ต้องมีคนพามันไปไหนมาไหนถึงจะเคลื่อนที่ได้ครับ อ่า ต่อมา ซากุระがありますซากุระがありますแปลว่ามีต้นซากุระ มีต้นซากุระที่ไหนสวยๆบ้าง ช่วงที่ซากุระบานก็มักจะไปดูซากุระกันทั่วๆเนาะ ผมก็ได้ไปดูที่ที่ไหนนะ ศาลเจ้าที่ดังๆที่เขามีออกข่าวบ่อยๆ แล้วก็มีที่สวยๆที่ผมชอบก็จะมีที่นากาเมกุโระ แม่น้ำเมกุโระประมาณนี้ จะเป็นต้นซากุระสองข้างทางของคลองเลย สวยๆ แต่ว่าปีนี้คนเยอะก็เลย อืม แล้วก็มีโควิดก็เลยไม่ไปแล้วกันเนาะ ต่อมา โคเองการิมัส โคเองการิมัส แปลว่ามีสวนสาธารณะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาวางผังเมืองดีมาก แล้วก็สวนสาธารณะเขาเนี่ยมีอยู่ในทุกๆเขตที่เป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนเลย คือจะไม่ได้มีแต่เป็นตึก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 เหมือนเหมือนบางประเทศ <laughs> แต่จะมีพื้นที่เป็นสวนสาธารณะให้ผู้คนมาใช้สอยได้ดีด้วย แล้วก็ยังใช้เป็นที่อพยพด้วยครับ เอ๊ะ ไว้วันหลังเดี๋ยวไปเชิญเพื่อนที่ชอบเรื่องนี้มากมาเล่าให้ฟังครับ ต่อมาตัวอย่างเพิ่มเติมครับ ペンがありますペンがありますมีปากกา ปากกาก็เคลื่อนที่ไม่ได้ แล้วก็ไม่มีชีวิตเนาะ ก็เลยใช้คำกริยาありますต่อมาอันนี้หลายๆคนน่าจะมีแล้ว スマホがありますスマホがありますมีสมาร์ทโฟน ต่อมาคำกริยา いますคำกริยา いますเนี่ยจะใช้กับสิ่งที่สามารถเคลื่อนที่ได้ก็คือคนแล้วก็สัตว์นั่นเองครับ มาดูตัวอย่างกัน男の人がいます男の人がいますมีผู้ชายอาจจะอยู่ตรงนู้นตรงนี้แล้วก็เราเห็นอยู่ประมาณนี้ 犬がいます犬がいますแปลว่ามีสุนัขในที่นี้อาจจะตีความได้ว่าเขามีเขาเลี้ยงสุนัขอยู่ก็เลยพูดว่ามีสุนัขหรือว่ามีสุนัขอยู่ที่ใดที่หนึ่ง อ่าเห็นไหมว่าตีความได้สองแบบเลยอันนี้อาจจะต้องดูบริบทของคำอื่นๆประโยคอื่นๆก่อนหน้านี้ด้วยแล้วก็ค่อยมาตีความกันครับ ต่อมา猫がいます猫がいますมีแมวอันนี้ก็เหมือนกันอาจจะแปลว่าเขาเลี้ยงแมวอยู่หรือว่า มีแมวอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เฉยๆ แล้วต่อมาอันนี้ถ้าใครมีแฟนแล้วก็พูดอย่างนี้ได้ครับ彼女がいます彼女がいますอันนี้คือมีแฟนผู้หญิง แต่ถ้าใครมีแฟนผู้ชายก็พูดว่า彼氏がいます彼氏がいますมีแฟนที่เป็นผู้ชาย อย่างนี้ แต่สำหรับผมตอนนี้ต้องพูดว่า誰もいません誰もいませんยังไม่มีใครครับ <laughs> ต่อมา รูปไวยากรณ์ที่สอง คำนามที่หนึ่งที่เป็นสถานที่นิ แล้วก็คำนามที่สองกับคำช่วยกะอาริมัสหรือว่าอิมัสครับ อาจะเห็นว่าเราเริ่มมีคำนามที่เป็นสถานที่บวกนิมาไว้ข้างหน้ารูปประโยคที่เราเรียนไปเมื่อกี้ แบบนี้ก็คือเป็นการบอกสถานที่ว่าที่แห่งนั้นมีอะไรที่เป็นคำนามที่สองอยู่ ก็เป็นการแสดงสถานที่หรือว่าตำแหน่งหรือที่อยู่ของสิ่งที่เราอยากจะบอกนั่นเองครับ โดยใช้คำช่วยนิเพื่อบอกสถานที่ครับ อีกอย่างที่เขาใช้คำช่วยนิเพราะว่าเหมือนกับของนั้นของสิ่งนั้นเนี่ยมันมีอยู่ที่จุดจุดนั้นแบบเป๊ะๆประมาณนี้ก็เลยใช้คำช่วยนิ อ่ะมาดูตัวอย่างกันครับ私の部屋に机があります。私の部屋に机がありますแปลว่ามีโต๊ะอยู่ที่ห้องของฉัน ก็คือ私の部屋に机がありますนะครับ อ่าตัวอย่างเพิ่มเติม教室にロッカーがあります。教室にロッカーがありますมีล็อกเกอร์อยู่ที่ห้องเรียน แล้วถ้าเป็นคนล่ะ事務所にミラーさんがいます。事務所にミラーさんがいますคุณมิเรอร์อยู่ที่สำนักงาน แล้วก็ตัวอย่างเพิ่มเติม食堂にカリナさんがいます。食堂にカリナさんがいますมีคุณคาริน่าอยู่ที่โรงอาหาร แล้วรูปประโยคแบบนี้เนี่ยก็สามารถใช้ถามด้วยว่า มีใครหรือว่ามีอะไรอยู่ที่สถานที่นั้นๆ ถ้าถามว่ามีอะไรอยู่ก็จะใช้คำว่านานิ นานิที่แปลว่าอะไรเนาะ แล้วก็ถ้าจะถามว่ามีใครอยู่ก็จะใช้คำว่าดาเร ดาเรที่แปลว่าใครนั่นเองครับ มาดูตัวอย่างกัน สมมติจะถามว่า มีอะไรที่ชั้นใต้ดิน地下に何がありますか地下に何がありますかมีอะไรที่ชั้นใต้ดินレストランがありますレストランがありますมีร้านอาหาร แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยร้านอาหารจะไม่ค่อยอยู่ชั้นใต้ดินนะ ส่วนใหญ่จะอยู่ชั้นบนๆเลย เหมือนต้องให้คนเนี่ยต้องให้เขาเดินผ่านร้านค้าต่างๆก่อนแล้วค่อยไปที่ร้านอาหารที่อยู่ชั้นบนๆนั่นเองครับ ถ้าชั้นล่างเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะ ต่อมา ตัวอย่างเพิ่มเติมครับ屋上に何がありますか屋上に何がありますかมีอะไรที่ดาดฟ้าガーデンがありますガーデンがありますมีสวน ที่ญี่ปุ่นก็จะมีตึกสวยๆหลายแห่งเลยที่เขาทำดาดฟ้าไว้อาจจะเป็นร้านอาหารหรือว่าเป็นที่ให้นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจดูวิวรอบๆก็มีครับมีหลายที่เลยลองมาไว้ถ้าเข้าญี่ปุ่นได้เนาะลองมากันได้ ต่อมา受付に誰がいますか受付に誰がいますかมีใครอยู่ที่ประชาสัมพันธ์คิมุระซังがいますคิมุระซังがいますมีคุณคิมุระอยู่台所に誰がいますか台所に誰がいますかมีใครอยู่ที่ห้องครัว父がいます父がいますมีคุณพ่อ พ่อใครชอบทำอาหารก็อาจจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อ่ามาดูไวยากรณ์สุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ คำนามที่หนึ่งวะคำนามที่สองที่เป็นสถานที่แล้วก็นิอาริมัสหรือว่าอิมัส รูปประโยคนี้ถ้าดูเผินๆเนี่ยจะเป็นเหมือนเอารูปประโยคที่เราเรียนก่อนหน้านี้เนี่ยมาสลับที่กันเฉยๆนี่นาเพราะก่อนหน้านี้คือคำนามที่เป็นสถานที่นิคำนามอีกคำหนึ่งกะแล้วก็อาริมัสหรือว่าอิมัสแต่อันนี้คำนามที่หนึ่ง วะ คำนามที่สองที่เป็นสถานที่แล้วก็นิ อาริมัสหรือว่าอิมัสครับ ถ้าดูดีๆจะเห็นว่าเปลี่ยนคำช่วยจากกะเป็นวะด้วยนะครับอย่างนี้มันมีความหมายแฝงมากขึ้นนะว่าเขากำลังพูดถึงสิ่งที่เรากล่าวมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็เลยใช้คำช่วยวะได้ครับอย่างที่บอกในไวยากรณ์แรกเลยเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับภาษา Thai เนี่ยอาจจะอธิบายลำบากขอเปรียบเทียบกับภาษาอังกฤษละกันนะใครที่พอเข้าใจหลักการของ a and แล้วก็ the ก็น่าจะเข้าใจได้ครับ ถ้าเปรียบเทียบกับภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือคำช่วยกะเนี่ยเหมือนกับกล่าวถึงสิ่งของสถานที่หรือว่าคนเป็นครั้งแรกเหมือนกับใช้ a หรือว่า an นั่นเองแต่พอใช้คำช่วยวะเนี่ยจะหมายถึงสิ่งที่ทั้งผู้พูดแล้วก็ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจกันแล้วว่าหมายถึงอะไรเป็นเฉพาะเจาะจงก็คือมีการเกริ่นมาก่อนหน้านี้แล้วถ้าเกริ่นเราใช้แค่กะกับ a an เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่พอพูดมาถึงก่อนหน้านี้แล้วนะก็จะเปลี่ยนเป็นคำช่วยวะก็จะไปตรงกับ the ในภาษาอังกฤษนั่นเองครับ นี่แหละคือความแตกต่างหลักๆของกะกับวะ แล้วหลักการเนี้ยใช้บ่อยมากแล้วคนจะสับสนมากโอ๊ยใช้กะหรือใช้วะตรงนี้ คอนเซปต์นี้ผมเรียนแรกๆผมก็งงมากเลยจะให้ใช้กะหรือใช้วะเนี่ย เพราะว่าภาษา Thai เราก็ไม่มีเนาะ ถ้าตรงนี้ไม่แน่นเนี่ยเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวก็จะงงหนักกว่าเดิม ก็พยายามทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะว่ากะใช้กับสิ่งที่เอ่ยครั้งแรก เกริ่นขึ้นมาครั้งแรก ส่วนวะเนี่ยใช้กับสิ่งที่กล่าวมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็เอามากล่าวซ้ำอีกทีหนึ่งครับ อ่า แล้วพอเป็นรูปประโยคอย่างนี้ คำนามที่หนึ่ง วะ คำนามที่สอง เป็นสถานที่ แล้วก็นิ อาริมัส หรือว่า อิมัส การพูดอย่างนี้เนี่ย คำนามที่หนึ่งที่ตามด้วยวะเนี่ยจะกลายเป็นหัวข้อเรื่อง ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องการพูดแบบเน้นๆนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น โตเกียวดิสนีย์แลนด์は千葉県にあります。東京ディズニーランドは千葉県にあります。โตเกียวดิสนีย์แลนด์อยู่ที่จังหวัดจิบะ 金閣寺は京都府にあります。金閣寺は京都府にあります。วัดคิงคักุจิอยู่ที่จังหวัดเกียวโต มิราซังは事務所にいます。มิราซังは事務所にいます。คุณมิเรอร์อยู่ที่สำนักงาน อย่าลืมนะ เป็นคนใช้อิมัส เป็นสัตว์ก็ใช้อิมัสนะครับ คารินาซังは食堂にいます。คารินาซังは食堂にいます。คุณคาริน่าอยู่ที่โรงอาหาร ทีนี้ถ้าอยากจะถามว่าสิ่งของที่เราพูดเนี่ยอยู่ที่ไหน หรือว่าคนที่เราพูดถึงเนี่ยอยู่ที่ไหน จะถามว่าอยู่ที่ไหน ก็แค่เปลี่ยนคำที่เป็นสถานที่เป็นคำว่า โดโกะ โดโกะ ที่แปลว่าที่ไหนนั่นเองครับ อ่ะ มาดูตัวอย่างกัน ยกตัวอย่างกับจากคำเมื่อกี้เลย โตเกียวดิสนีย์แลนด์はどこにありますか？東京ディズニーランドはどこにありますか？โตเกียวดิสนีย์แลนด์อยู่ที่ไหน千葉県にあります。千葉県にあります。อยู่ที่จังหวัดจิบะ金閣寺はどこにありますか？金閣寺はどこにありますか？วัดคิงคักุจิอยู่ที่ไหน京都府にあります。京都府にあります。อยู่ที่จังหวัดเกียวโต มิราซังはどこにいますか？ミラーさんはどこにいますか？คุณมิเรอร์อยู่ที่ไหน事務所にいます。事務所にいます。อยู่ที่สำนักงาน カリナさんはどこにいますか？カリナさんはどこにいますか？คุณคาริน่าอยู่ที่ไหน食堂にいます。食堂にいます。อยู่ที่โรงอาหาร แล้วทีนี้ถ้าเราเข้าใจกันอยู่แล้วว่าเอ้ยคำกริยาที่เราใช้จะตอบเนี่ยคืออาริมัสหรือว่าคืออิมัสเนี่ย เราก็อาจจะเปลี่ยนคำกริยานี้เป็น des เฉยๆแทนได้เลย มาดูตัวอย่างกันครับโตเกียวดิสนีย์แลนด์はどこにありますか東京ディズニーランドはどこにありますかแล้วแทนที่เราจะตอบว่าจิบะเก็งนิอาริมัสก็เปลี่ยนเป็นจิบะเก็งเดสจิบะเก็งเดสจังหวัดจิบะครับ金閣寺はどこにありますか金閣寺はどこにありますかวัดคิงคักุจิอยู่ที่ไหนเกียวโตฟุเดสเกียวโตฟุเดสจังหวัดเกียวโต ก็ประมาณนี้ใช้ตอบเป็นเดสเลยก็ได้ถ้าแบบเออเข้าใจกันดีอยู่แล้วมันก็ไม่ได้ผิดอะไรครับ มาทบทวนไวยากรณ์ในวันนี้กันสักหน่อยครับ คำนามกะอาริมัสหรือว่าอิมัสก็คือมีอะไรหรือว่าอะไรอยู่ ต่อมาคำนามที่หนึ่งที่เป็นสถานที่นี้คำนามที่สองกะอาริมัสหรือว่าอิมัสแปลว่ามี คำนามที่สองอยู่ที่สถานที่ที่ไหน แล้วก็อีกรูปหนึ่งก็คือคำนามที่หนึ่งวะคำนามที่สองที่เป็นสถานที่แล้วก็นิอาริมัสหรือว่าอิมัส ก็คือคำนามที่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่สถานที่ที่เป็นคำนามที่สองครับ แล้วถ้าคุณติดตามรายการให้ Japanese มาตั้งแต่ episode ที่หนึ่งคุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คำและสำนวนครับ เอ่อวันนี้ก็โอสการ์เซมาเดชิตาขอบคุณที่เหนื่อยยากกันมาครับ แล้วก็สามารถติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามรายการให้ Japanese กับผมได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการให้ Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ ถ้าอยากพูดคุยก็ส่งข้อความเข้ามากันได้ที่ Facebook ให้ Japanese สองศูนย์สองศูนย์ ได้เลยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตาไอมาโชสวัสดีครับ